วันนี้หมอจะมาคุยกับทุกคนเรื่องที่หลาย ๆ คนคงรู้สึกเหมือนกัน นั่นคือเรื่องเงิน โดยเฉพาะความรู้สึกที่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกเหมือนหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ทำไมเงินที่มีมันถึงไหลออกไปเร็วกว่าที่เราคิด หมอเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้คงเคยรู้สึกแบบนี้ เงินเดือนออกแล้วก็หายไปไหนไม่รู้ หรือบางคนที่รายได้ดีแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่เพียงพอ วันนี้หมอจะพาทุกคนไปดูกันว่า จากมุมของการดูดวง เหตุผลที่เราเอาเงินไม่อยู่ หรือรู้สึกว่าเงินไม่พอนั้น มันมีสาเหตุจากอะไรบ้าง และที่สำคัญคือ เราจะเปลี่ยนแปลงพลังงานทางการเงินของเราได้อย่างไร จะมีข้อคิดคำแนะนำและแนวทางที่หมอได้สังเกตจากการดูดวงมาหลายปี ที่อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนฟังกันนะคะ เมื่อหมอนั่งมองดูดวงของคนที่มีปัญหาเรื่องเงิน โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ หมอจะเห็นรูปแบบที่คล้ายๆกันหลายแบบ แบบแรกคือ คนที่มีดวงการเงินไหลเวียนดี มีโอกาสหาเงินได้ แต่พลังงานส่วนที่เก็บเงินไว้มันอ่อน เหมือนกับน้ำที่ไหลเข้าไหลออก ไม่ค้างอยู่ในตัว คนแบบนี้มักจะเป็นคนที่มีน้ำใจ ชอบให้ ชอบซื้อของให้คนอื่น แต่ลืมดูแลตัวเองทางด้านการเงิน แบบที่สองคือ คนที่มีพลังงานความกังวลเรื่องเงินสูงมาก จนกระทั่งความกังวลนั้นกลับไปดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้ต้องใช้เงินมากขึ้น เหมือนเราไปดึงดูดสิ่งที่เรากลัว คนแบบนี้มักจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินทางการเงินเกิดขึ้นบ่อย และแบบที่ 3 ที่หมอเจอบ่อยมาก คือคนที่มีความสัมพันธ์กับเงินที่ไม่ดี อาจจะเกิดจากความเชื่อในอดีต หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากครอบครัว เช่นความเชื่อว่าคนดีต้องยาก หรือเงินเยอะไม่ดี ความเชื่อเหล่านี้จะไปขัดขวางการที่เราจะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง จากการดูดวงของหมอ คนที่รู้สึกว่าเงินไม่เพียงพอ ส่วนใหญ่จะมีพลังงานความไม่มั่นคงทางอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับเงิน ทำให้การตัดสินใจเรื่องเงินมักจะมาจากความรู้สึกมากกว่าการคิดอย่างมีเหตุผล หมอสังเกตว่าหลายคนที่มาปรึกษาเรื่องการเงิน พอเรานั่งคุยกันลึกๆจะพบว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีเสมอไป แต่อยู่ที่ความรู้สึกของความไม่พอ มันเหมือนกับเรามีหลุมดำเล็กๆ อยู่ในจิตใจ ที่มันดูดเอาความรู้สึกมั่นคงทางการเงินของเราไป ไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ หรือหาเงินได้มากแค่ไหน ถ้าหลุมดำนี้ยังอยู่ เราก็จะยังรู้สึกว่าไม่พอเสมอ หมอเจอลูกค้าคนหนึ่ง เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆบ้านไม่มีเงิน พอโตขึ้นมาก็พยายามทำงานหนัก หาเงิน จนตอนนี้รายได้ดีแล้ว แต่เขายังรู้สึกไม่มั่นใจ ยังกลัวว่าจะไม่มีเงินใช้ เขาจึงเก็บเงินแบบตระหนี่ไปหน่อย ไม่กล้าซื้อสิ่งที่อยากได้ แม้จะมีเงินพอ นี่คือตัวอย่างของการที่ประสบการณ์ในอดีตมาสร้างพลังงานของความกลัวในปัจจุบัน และความกลัวนี้เองที่กลับไปดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงทางการเงิน อีกสิ่งหนึ่งที่หมอสังเกต คือ คนที่รู้สึกว่าเงินไม่พอ มักจะมีพฤติกรรมการใช้เงินที่เชื่อมโยงกับอารมณ์อย่างมาก เช่น เวลาเครียดก็ช้อปปิ้งไปเรื่อย เพื่อปลอบใจตัวเอง หรือเวลาโกรธใครสักคน ก็ไปซื้อของแพงๆ เพื่อระบายอารมณ์ หรือเวลารู้สึกโดดเดี่ยว ก็ไปกินข้าวร้านแพงๆ เพื่อให้รู้สึกดีขึ้น มันไม่ผิดหรอกนะคะ ที่เราจะใช้เงินเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี แต่ถ้าเราใช้เงินเป็นทางออกหลักในการจัดการอารมณ์ มันจะกลายเป็นวงจรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเงินไม่พอใช้เสมอ หมอมีลูกค้าคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ทุกครั้งที่เธอเครียดจากงาน เธอจะไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ เพราะรู้สึกว่ามันทำให้เธอมั่นใจขึ้น แต่พอซื้อมาแล้ว ไม่กี่วันก็รู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวอีก แล้วก็ต้องไปหาอะไรใหม่อีก นี่คือตัวอย่างของการใช้เงินเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าทางใจ แต่เพราะของภายนอกไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าอินใดได้จริง เราจึงต้องซื้อไปเรื่อยๆ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเงินไม่พอ คือการเปรียบเทียบ ในยุคโซเชียลมีเดีย เราได้เห็นชีวิตของคนอื่นตลอดเวลา เห็นคนอื่นใช้ของแบรนด์เนม ไปเที่ยวที่แพงๆ อยู่บ้านสวยๆ เมื่อเราดูแล้ว รู้สึกว่าเราน้อยกว่า หรือขาดกว่า พลังงานของความรู้สึกนี้จะไปสร้างความไม่พอใจในสิ่งที่เรามี และดึงดูดความต้องการที่จะต้องมีมากขึ้น หมอจำได้ว่ามีลูกค้าคนหนึ่งบอกว่า เธอรู้สึกว่าตัวเองจน ทั้งที่จริงแล้ว เธอมีบ้าน มีรถ มีงานประจำ ชีวิตเป็นอยู่ไม่เลวเลย แต่เพราะเธอมองเห็นเพื่อนคนไหนโพสต์รูปไปเที่ยวญี่ปุ่น เธอก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ การเปรียบเทียบนี้เป็นเหมือนยาพิษที่ทำลายความสุขที่เรามีอยู่ และสร้างความรู้สึกขาดแคลนขึ้นมา หมอจะมาดูกันในมุมของวันเกิด คนที่เกิดวันจันทร์ บุคลิกมักจะอ่อนไหวต่ออารมณ์ การใช้งานก็เช่นกัน มักจะใช้ตามอารมณ์ เวลาอารมณ์ดีก็ใช้เยอะ เวลาอารมณ์ไม่ดีก็เก็บตัวหรือใช้เงินเพื่อปลอบใจ คนกลุ่มนี้ต้องเรียนรู้ที่จะแยกอารมณ์ออกจากการตัดสินใจเรื่องเงิน คนเกิดวันอังคาร มีพลังงานการใช้จ่ายสูง ชอบของที่ดี ของที่แพง และมักจะตัดสินใจซื้อของแบบฉับพลัน โดยไม่คิดมาก ถ้าไม่ระวังจะเป็นคนที่หาเงินได้มาก แต่ใช้จ่ายเยอะกว่า คนเกิดวันพุธมีทักษะการคิดคำนวณดี ถ้าใช้ความสามารถนี้กับการเงิน จะสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ดี แต่บางคนกลับใช้ความฉลาดไปกับการคิดหาเหตุผลในการจ่ายเงิน จนลืมดูภาพรวม คนเกิดวันพฤหัส โดยธรรมชาติจะมีโชคดีเรื่องเงิน แต่มักจะไม่เก็บเงินเพราะชอบแบ่งปัน ชอบให้ ชอบใช้เงินเพื่อประสบการณ์ คนกลุ่มนี้ต้องเรียนรู้การสร้างสมดุลระหว่างการให้กับการเก็บ คนเกิดวันศุกร์มีรสนิยมดี ชอบของสวย ของแพง การใช้จ่ายจึงมักจะเกี่ยวกับความงาม การตกแต่ง เสื้อผ้า เครื่องสำอาง ถ้าไม่ระวังอาจจะใช้จ่ายเกินตัว คนเกิดวันเสาร์ โดยนิสัยจะระวังรอบคอบ เป็นคนเก็บเงินเก่ง แต่บางคนอาจจะเก็บจนเกินไป จนลืมใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเอง คนเกิดวันอาทิตย์ มีศักดิ์ศรี รักหน้า การใช้เงินจึงมักจะเกี่ยวกับการแสดงออกถึงสถานะ ซื้อของแบรนด์เนม ไปที่แพงๆ ถ้าไม่ระวังอาจจะกลายเป็นหนี้เพื่อหน้าตา หมอจะอธิบายให้ฟังในมุมของพลังงานธาตุ คนที่มีพลังงานธาตุฟ้าเยอะ มักจะมีความคิดเร็ว การตัดสินใจเร็ว รวมถึงการตัดสินใจเรื่องเงินด้วย ข้อดีคือสามารถฉวยโอกาสได้เร็ว แต่ข้อเสียคืออาจจะใช้เงินแบบไม่คิดมาก คนที่มีพลังงานธาตุดินเยอะ จะมีความมั่นคงมากกว่า การใช้เงินจะคิดมาก ชั่งน้ำหนักมาก เก็บเงินเก่ง แต่บางคนอาจจะระวังมากเกินไป จนไม่กล้าลงทุนหรือเสียโอกาส การมีสมดุลระหว่างธาตุฟ้าและดิน จะทำให้เรามีการวางแผนการเงินที่ดี ทั้งกล้าลงทุนเมื่อเวลาเหมาะสม และเก็บเงินไว้เมื่อจำเป็น
สิ่งแรกที่หมออยากจะแบ่งปันคือ การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับเงิน หลายคนมองเงินเป็นศัตรู เป็นสิ่งที่หนีตัว เป็นสิ่งที่ยาก แต่จริงๆ แล้วเงินเป็นเพียงพลังงาน เป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยน ลองนึกดูนะคะ เงินไม่ได้มีความรู้สึก เงินไม่ได้ตัดสินว่าเราควรจะมีหรือไม่ควรจะมี เงินจะไหลไปหาคนที่ให้ความรู้สึกต้อนรับกับมัน และจะหนีจากคนที่ให้ความรู้สึกเชิงลบกับมัน หมอแนะนำให้เริ่มจากการพูดกับเงินด้วยความรู้สึกดีๆ แทนที่จะบ่นว่าเงินไม่พอ เงินหมด ไม่มีเงิน ลองเปลี่ยนเป็น ขอบคุณเงินที่มา ขอบคุณเงินที่ช่วยเรา เราก็รับเงินด้วยใจที่เปิดกว้าง การพูดแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนพลังงานของเราต่อเงิน จากเชิงลบเป็นเชิงบวก และพลังงานนี้จะดึงดูดเงินให้มาหาเรามากขึ้น หมอแนะนำให้สร้างพฤติกรรมกรรมเล็กๆกับเงิน เช่น ทุกครั้งที่ได้เงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน เงินทอน หรือเงินจากการขายของ ให้หยุดสักครู่ จับเงินไว้ในมือ แล้วพูดว่าขอบคุณด้วยใจจริง หรือเวลาจ่ายเงิน ไม่ว่าจะซื้ออาหาร ค่าน้ำมัน หรือจ่ายค่าไฟ ให้พูดในใจว่าหมอให้เงินนี้ไปด้วยความรัก และขอให้มันไปสร้างประโยชน์ การทำแบบนี้จะช่วยให้เราเปลี่ยนจากการรู้สึกว่าเงินหาย เป็นเงินไปทำงาน เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงขึ้น แทนที่จะตั้งเป้าหมายอยากมีเงินเยอะๆ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่คลุมเครือ หมอแนะนำให้ตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง เช่น อยากมีเงินเก็บ 50,000 บาทภายในปีนี้ หรืออยากมีรายได้เสริม 5,000 บาทต่อเดือน และที่สำคัญต้องรู้ว่าเราต้องการเงินเพื่ออะไร เพื่อความมั่นคง เพื่อเที่ยว เพื่อซื้อบ้าน เมื่อเรารู้ว่าต้องการเพื่ออะไร พลังงานของเราจะมีทิศทาง และจะดึงดูดโอกาสที่เหมาะสมมาให้ หมอสังเกตว่าหลายคนพอได้เงินโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่ เช่น โบนัส หรือเงินจากการขายสิ่งของ มักจะรีบใช้หมดเร็วมาก เหมือนกลัวว่าเงินจะหาย แต่หมอแนะนำให้หยุดชั่วคราว พอได้เงินแล้วให้หยุดเก็บไว้ประมาณ 2-3 วัน อย่าต้องใช้เลย ให้รู้สึกกับความที่เรามีเงิน ให้คุ้นเคยกับความรู้สึกของการมีเงิน การทำแบบนี้จะช่วยเทรนจิตใจของเราให้คุ้นเคยกับความมั่งคั่ง แทนที่จะคุ้นเคยกับความขาดแคลน ความกังวลเรื่องเงินเป็นเหมือนเมฆดำที่บดบังพลังงานเชิงบวกของเรา หมอแนะนำวิธีให้ง่ายในการจัดการความกังวล เวลาที่รู้สึกกังวลเรื่องเงิน ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังกังวลเรื่องอะไรกันแน่ และสิ่งที่เรากังวลนี้สามารถทำอะไรกับมันได้หรือไม่ ถ้าทำได้ก็ไปทำ ถ้าทำไม่ได้ก็ปล่อยวาง และพูดกับตัวเองว่า เราวางใจให้กับจักรวาล หรือเราเชื่อว่าทุกอย่างจะจัดการได้ หมอเชื่อเรื่องของการหมุนเวียน เงินเป็นพลังงานที่ต้องไหลเวียน ถ้าเราเก็บแต่ไม่ให้พลังงานจะเซาะ ถ้าเราให้แต่ไม่เก็บ เราจะหมดตัว หมอแนะนำให้หาสมดุล เริ่มจากการให้เล็กๆ น้อยๆ อาจจะเป็นการให้ทิป การบริจาค หรือการซื้อของให้คนที่เรารัก แต่ให้ทำด้วยความเต็มใจไม่ใช่เพราะรู้สึกว่าต้องทำ การให้ด้วยความเต็มใจจะสร้างพลังงานเชิงบวก และพลังงานนี้จะกลับมาหาเราในรูปแบบต่างๆ หมอแนะนำให้ฝึกการใช้จ่ายอย่างมีสติ ก่อนซื้ออะไรให้หยุดถามตัวเองว่า เราต้องการสิ่งนี้จริงหรือแค่อยากได้ สิ่งนี้จะทำให้เรามีความสุขระยะยาวหรือแค่ชั่วคราว ถ้าเป็นสิ่งที่ต้องการจริง และจะทำให้มีความสุขระยะยาวก็ ซื้อไปด้วยความสบายใจ แต่ถ้าแค่อยากได้ชั่วคราว ลองรอสัก 1-2 วัน ดูซิว่ายังรู้สึกอยากได้อยู่ไหม การฝึกแบบนี้จะช่วยให้เราใช้เงินอย่างมีสติ และจะพบว่าความต้องการแท้จริงของเรานั้นไม่ได้มากอย่างที่คิด รู้ไหมคะ ผ่านมาที่หมอได้คุยกับทุกคนเรื่องพลังงานทางการเงิน หมอหวังว่าทุกคนจะได้ไปลองใช้ดู ไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน เลือกสิ่งที่รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองที่สุดแล้วเริ่มทำเป็นนิสัย สิ่งที่หมออยากให้ทุกคนจำไว้ก็คือ ความรู้สึกว่าเงินไม่พอนั้น บ่อยครั้งมันมาจากในใจมากกว่าความเป็นจริง เมื่อเราเปลี่ยนความรู้สึกภายใน ความเป็นจริงภายนอกจะตามมา หมอเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งทางการเงิน แต่ความมั่งคั่งทางใจ ความพอเพียง ความสุข และความสงบใจ อย่าลืมนะคะว่า เงินเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิต เป้าหมายสุดท้ายคือความสุข ความสงบใจ และการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ หมอขอฝากให้ทุกคนลองสังเกตตัวเองในสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าเวลาไหนที่เรารู้สึกกังวลเรื่องเงิน เวลาไหนที่เรารู้สึกสบายใจ เมื่อเราเริ่มสังเกตเราจะเริ่มเข้าใจแบบแผนของตัวเอง และจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่หมออยากฝาก เวลาที่เราเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดูเหมือนจะดีกว่าเรา อย่าเพิ่งรีบสรุปนะคะ เพราะสิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ เทียนที่ส่องสว่างข้างนอกอาจจะมีควันด้านใน สุดท้ายนี้หมออยากให้ทุกคนรู้ว่า การเปลี่ยนแปลงพลังงานทางการเงินนั้นต้องใช้เวลา ไม่ใช่เรื่องที่จะเปลี่ยนได้ในวันเดียว แต่ถ้าเราอดทนและทำอย่างต่อเนื่อง หมอเชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ และเปิดใจรับความมั่งคั่งที่กำลังจะมาถึงนะคะ